นั่นเอง เอ่อ รำลึก สิบสาม ตุลาคม วันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่เก้าของปวงชนชาวไทยด้วยพระราชกรณียกิจมากมาย สิบสาม ตุลาคมของทุกปีครับเป็นวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระมหากษัตริย์ไทย รัชกาลที่เก้าแห่งราชวงศ์จักรี ครองราชย์ตั้งแต่วันที่เก้ามิถุนายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ด้วยพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจนสวรรคตในวันที่ สิบสาม ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สิริพระชนมพรรษา แปดสิบแปด ปี สามร้อยสอง วัน เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงครองราชย์นานที่สุดในไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตลอดรัชสมัยพระองค์มีพระราชกรณียกิจมากมาย เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของปวงชนชาวไทยด้านหลักๆก็ได้แก่ หนึ่ง ด้านศิลปะ วัฒนธรรมและวรรณคดี ทรงส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมไทยแขนงต่างๆทั้งภาษาไทยประวัติศาสตร์ไทย สถาปัตยกรรมจิตรกรรมนาฏศิลป์การดนตรีศิลปะอื่นๆโปรดเกล้าให้กรมศิลปากรจัดทำโน้ตเพลงไทยตามระบบสากล และจัดพิมพ์ขึ้น ด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้อาจารย์และนิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วิจัยหาระดับเฉลี่ยมาตรฐานของเครื่องดนตรีไทย ทรงสนับสนุนให้จัดตั้งสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทย ด้านการพัฒนาชนบททรงใช้เวลาส่วนใหญ่ตลอดรัชสมัยไปกับการเสด็จเยี่ยมราษฎรในท้องถิ่นทุกภูมิภาคของประเทศ นับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยเฉพาะใน แถบที่ ชนบททุกทุรกันดารเพื่อทรงเยี่ยมเยียนซักถาม เรื่องความเป็นอยู่และสารทุกข์สุขดิบของประชาชนทรงศึกษาค้นคว้าข้อมูลด้วยพระองค์เองด้วยแผนที่และเอกสารต่างๆทำให้ทรงรับทราบปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนทรงคิดค้น แนวทางพระราชดำริเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาต่างๆในแต่ละพื้นที่ ด้านการแพทย์สมเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม โปรดเกล้าให้มีคณะแพทย์ที่ประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขาจากโรงพยาบาลต่างๆล้วนเป็นอาสาสมัคร โดยเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเวชภัณฑ์และเครื่องมือแพทย์ให้การรักษาพยาบาลราษฎรผู้ป่วยไข้ มีโครงการทันตกรรมพระราชทานให้ทันตแพทย์อาสาสมัครเดินทางออกไปช่วยเหลือบำบัดโรคเกี่ยวกับฟันหน่วยแพทย์หลวงจัดเจ้าหน้าที่ไปรักษาราษฎรผู้เจ็บป่วยตามหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกล ด้านการศึกษาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดตั้งมูลนิธิอนันทมหิดลขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง เพื่อพระราชทานทุนแก่นิสิตนักศึกษาที่มีผลการเรียนดีเด่นในด้านต่างๆได้มีโอกาสไปศึกษาหาความรู้วิชาการชั้นสูงในต่างประเทศเพื่อนำความรู้กลับมาใช้พัฒนาบ้านเมือง ส่วนในประเทศทรงให้การอุปถัมภ์และเป็นกำลังใจให้แก่เหล่านิสิตผู้สำเร็จการศึกษา ด้านการต่างประเทศในช่วงระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศต่างๆทั้งในทวีปเอเชียยุโรปและอเมริกาเหนือรวม ยี่สิบเจ็ด ประเทศ เพื่อเป็นการเจริญพระราชไมตรีกับบรรดามิตรประเทศเหล่านั้นให้มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นโครงการที่จัดตั้งขึ้นจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อแก้ไขปัญหาทั้งปัญหาเฉพาะหน้าและปัญหาระยะยาว